โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ คนเยอะมากครับวันนี้ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ โรงละครวันนี้มีละครเวทีเรื่องอะไรเอ่ย Phantom of the Opera คนมา เยอะจริง เรื่อง The Opera เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ คนเยอะมาก ละครเวที มาสัมผัสบรรยากาศนะครับไม่ได้เข้าไปดูเขาหรอกมาเดินดูหน่อย มีอะไรยังไง มีอะไรบ้าง วันนี้มีโบลิ่งนะครับโบลิ่งแล้วก็ โรงละคร Blue O Bowling นะฮะ ในศูนย์การค้าเอสพลานาด มาสัมผัสบรรยากาศนะครับ งานวันอาทิตย์ครับทุกคน ข้างล่างก็เป็นห้างเอสพลานาดครับ ชั้นนี้เป็นโรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ คนเยอะอยู่นะเนี่ยรอบนี้กี่โมง รอบนี้บ่ายสามโมงห้าสิบเจ็ดครับ เดี๋ยวเราออกไปรอข้างนอกแล้วกันเรา Phantom of the Opera เราไปรอข้างนอกดีกว่า นี่ไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ ละครเวทีที่เล่นผ่านๆไปนะครับ บางรักซอยเก้าลมหายใจมิวสิคัล เลือดขัตติยา แม่นาคพระโขนงปีห้าสอง ข้างหลังภาพปีห้าหนึ่ง สี่แผ่นดินปีห้าสี่ หงเหนือมังกรปีห้าสาม ทางออกลานจอดรถนะครับ ตรงนี้ลานทางออกลานจอดรถตรงนี้ ชั้นสี่นะครับโรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ แล้วก็ออกมาที่รถครับ